อ่า กำลัง จูงในตู้จอย ไปศาลาหยุดนะพี่น้องเนาะ ที่วัดป่าสิริมงคล บ้านโพธิ์คำของเราเนาะ แขวง นครหลวงเวียงจันทน์พี่น้องเด้อ อ่ากำลังเคลื่อนที่นะพี่น้อง เนี่ยที่ลูกหลานจูง อ่าพี่น้อง ฮอดสลาเย็นแล้วพี่น้องเด้อ ป่าสิริมงคลบ้านโพนครับ จบเม็ดตัวจ้อยมาแล้วพี่น้อง ต่อไปเข้าพิธีทางศาสนาเนาะพี่น้องเนาะ มาลูกแม่ขายจั่วมานั่งพี่ลูกมานั่งถึงพี่ นั่งซาดลูก
อัน ดอกไม้เมื่อกี้นะไอ้ฮักอยู่ใส่เครื่องอันนะเออ
ไม่ใช่แต่พระเข้าเอาพระเข้าขึ้นไม่พอลูก
อยู่ใส่
พระเข้าเย็น
เด้เอามานำเด้บ่ฮู้ว่าจะเอาใส่อยู่ใส่
เอาไม่พอพี่แต่มา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่พระเข้าแต่พระเข้าขึ้นไม่พอ
ได้คันห้าแล้วอันนี้มาติดแต่
เออ
มันเอาน้ำตัวอื่นมา กินคือกัน มันโอ้นะ เอา
มันไม่จานนะลูก
นะว่าจาน
บ่จานนะบ้า
เขียนไม่เอาแต่นี้แล้วก็บ่เห็น
เออ มันมีก็ยาลูกกันเรายกของยาเขาก็ได้ดอก บ่ได้พาดอกมีแต่ รัดอันนั้น
ค่ะ ก็อันนี้มันเข้าแหละ อาหาร
บ่ได้ บัดไฟลูกจังหวัดเมียนี่เออแต่พระเข้าแม่ลูก
เอาให้ให้ลูกแตงนั่นแหละ
เออไฟรับพระเข้าได้ลูก พระเข้าขึ้นมาไหม
อันเอามานำเมมให้นะ
ถูกต้อง
โอ้ซึ่งเขาจับมาดู
เอามาลูกมา
ก็มานำเมมให้นะเอาตัวนี้ไฟไปตั้ง
เออ
มาเข้านะ เฮ้ยแม่ข้าวเฮ้ยพ่อแม่ชอบเจ้านั่งหันมานั่งพี่มานั่งถึงพี่
เออ อันนั้นไว้แขกนั่งลูกไว้แขกนั่ง ลูกมานั่งเทิงพี่
แม่เอามันนับมันยายให้ข้าข้าพันแดงนั่นเป็นเด็กนะ
ไอ้จั่ว
อันนั้นไปตั้งไปตั้งไว้อยู่เถิงทางไหนแดง
เอาน้ำเชนกูบ่าไปลูก
องค์มัน
บ่ไอ้จั่วไม่มาเอาน้ำไหมลูกเชนกูบ่าเขาไหม มีน้ำเย็นบ่ลูกหัน เออน้ำเย็นไปเชนกูบ่าลูกไว้น้ำเย็นไปเชนกูบ่าเขา เออบ่อยู่นะ เออบัดตั้งมีมแล้วจะไปไว้พุ่น ตหน้ามีมพุ่นตั้งแล้วก่อน ไปลูกไปจมเส้ก็ได้ลูกเต้าไปจมแล้วลูกบ่ไปไอ้จั่วจมก็ได้ จมรถ
ตัวไปจัดรายการให้เขาก่อนแม่
ไปไปรถ ฮะ
ตัวเปล่าอยู่นี่เขาไปยินตัวไปจัดรายการให้เขาก่อน
ไปลูกไอ้จั่วไปรถไป จมเส้ลูกจมเส้
ผู้ใดเป็นผู้บอกให้มันนะ อาจารย์เพิ่นไปบอกให้เพิ่นแน่
เอาผ้าเข้าขึ้นมาผ้าเข้าเวนขึ้นมา อยู่ใส่ผ้าเข้าลูกขึ้นไปพ่อ พ่อชีวิน หยาดน้ำหยาดน้ำจะเอาไปลงไปลุ่ม โอ้
เอามาได้พระเขาน่ะ
เพิ่นก็บ่ฮู้นะมามาก่อนเด้บ่ค่อยแม่ข่าว
เอามาแม่ เอาไม่ผ่ามาแม่ไป
เพิ่นเอาเครื่องขึ้นรถให้เราเพิ่นจะเอามาให้ก็บ่บอกเด้
พระเขาห่างไม่เลยบ่แม่นแล้วเครื่องกินมันเฮาเฮ็ด
หมอทำไมลูกกระดิ่งนับแน่กินมีแล้วแน่กินมีแล้วท่อครีมรถตัวเก้าหัน ตัวเก้าท่อกินแล้วมาใส่ได้กินไหม
พาเข้าหันศาสนา บ่ฮู้เพิ่นเอามาให้เราบ่ให้เพิ่นเอาแต่นี้มา
มีแล้วนะพักเข้ามาแล้วนะเลยนี่ท่อนี้กินดอกกับเอานี้กินไม่ใส่
ไม่ข่าวก็ไม่
ไหวไหม เฮ็ดนั่นก่อนไอ้เขาเข้าก่อน
บ่มีพระเข้าอยู่นี่
บ่มี
เอาคือว่าเอามานำนะ
เอามาในเครื่องกินนะ
โอ้ยบอกพาเบนพาเบนอยู่
อืม
บ่นะพ่อก็บอกข้างแน่เนาะเอาพาเบนมาพร้อมเด้
เอามาแล้วถ้วยแด้
อ
เอามา
ตายหรือหดพาเบนก็ลืมบัดนี้มันคัก
ลูกชายผู้ใดไปไปให้ดูพ่อได้ดูฮู้เด้
บอกแม่บอกพ่อได้ไปก็ได้ไปวันไม่ข่าวก่อน แม่พาเวนก็บ่มาดิบอกคักแด้ดิบ่บ่มา โอ้ขี้ลายคนเว้ย
เอาไปบูชาให้หลานแด้
จะทำหูแต่จังหวัด
อันน่ะ
โอ้บอกแต่พูดแต่ตอนที่ลงเฮือนพูดนะ พาเวนพาเวนจะไปเวน
เอาเป็นไพ่ล้านข้อดูเอาบูชาให้ได้ผู้ชายนั่น
ไปสร้างไปเลยไป บ่มีรถจักร มามาช่วยเขา
บอกพูดไปก็ได้นะเอาไม่ข่าวนะ
บูเนี่ย น่าจะจักมา
ลายพูดเลย พ่อบอกกันนะพาเวนมานำเด้อตอนพ่อว่าคะแนน